อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเนี่ยนะครับ kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็คห้าสิบหกชั่วโมงไม่ใช่แพ็คสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนะเป็นแพ็คของ Estêvão เด็กใหม่ของสิงห์บูวัยสิบเจ็ดเองนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับมาในสไตล์ Prolific Winger นะครับมากับ skill อย่าง Momentum Dribbling ครับบอกเลยว่าเด็กสิงห์บูไม่ควรพลาดนะครับสำหรับเจ้าหนูคนนี้จี๊ดมากครับช่วงนี้ก็คือ สิงห์บูน่าจะยิ้มหวานนะช่วงนี้ฟอร์มแบบ โหดจัดนะครับเมื่อคืนก็กดไปเท่าไหร่กี่เม็ดว่าจำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่าแค่ชนะรู้แค่ว่าชนะ โอ้โหเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ว่าสายสิงห์บูไม่ควรพลาดนะครับมาก็ยืนกันได้ขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากครับน้องฟานนะครับชนะไป สี่หนึ่ง ใช่ไหม นะครับที่ให้ ไอ ดี มาเปิดนะน้องเขาก็คือ ไอ ดี นี้ดวงดีจัดนะทุกคนแพ็คสี่สิบแปดชั่วโมงสอง สองแพ็คก่อนนะที่เข้ามาก็ เก้าร้อยสองทีออกนะก็คือแพ็คสเปอร์เก้าร้อยแรกออกเลยแล้วก็ซาเน่เก้าร้อยแรกออกเลยมา รอบนี้แหละ มันจะสามแพ็คติดหรือเปล่ามันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่า ขอลั่นลั่น S J W ลั่นลั่นครับ โอ้โหมันเกือบแฮตทริกว่ะ เกือบแฮตทริก โอ้ยได้โกมาเลยว่า ไอตัวนี้เหนียวนะหากันให้ควัก ปีเตอร์เช็คในในในอนาคตอะ ไอตัวนี้ตำนานในอนาคตเก็บไว้หากันให้ควัก กูจะรู้อ่ะ <laughs> สงสัยจะมาเหมาแพ็คนี้ว่ะกูดูทรงแล้ว ดวงดีมาสองไอดี เฮ้ย Estêvão มาไปลูกพ่อ Estêvão ห้าสิบหกชั่วโมง วัยสิบเจ็ด เก้าร้อยที่สอง ลั่นลั่นครับ จบ <laughs> มันเอาคืนสุดเลยว่า มันเอาคืนสุดเลยนะนี่กูดูทรงแล้ว โอ้โห ตามสภาพ สิ้นหวังว่ะ เชลซีมาผิดตัวป่ะเพื่อน มันดวงดีมาสองรอบแล้ว ขอเก้าร้อยอีกทีหนึ่งไปถ้าไม่มาขอทีละร้อยถ้ารอบนี้เก้าร้อยไม่มาขอทีละร้อย จบจบไป พุ่งพุ่งพุ่งซาฮูรา อ้าวมาเฉย ว้าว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  ก็ดีกว่าเหมาว่ะ สามที ได้ Estêvão มาครอบครองบิดปะพี่ไม่ได้บิดครับตัวนี้โมเมนตัมดริบลิ่งนะทุกคนนี้มาแล้ว อุ้ย ต้องลองเลยปะคลิปมันไม่คลิปมันไม่ยาวต้องแบบลองเล่นสักตาปะ คลิปจะได้ยาวๆรีวิวไปในตัวเลย <coughs> ซาเน่ดีอยู่ครับซาเน่ โอ้ได้กะเอ้ย ได้ปีกใหม่เชลซีมาด้วยว่ะ เว้ย นี่มันอนาคตปีกใหม่เชลซี ซ้ายขวาน่ากลัวจัด ออกไปก่อนเลย มา ขอลองไปอัพดูนะครับ Estêvão เนาะ เซาฮะ เอาได้ข่าวว่าเชลซีจะได้ไม่ใช่หรอกานาชายอะ กานาชายกานาโชอะ มา Estêvão แผงลิสหน่อยเว้ยเกมนี้ ขออัพก่อนนะครับ นี่ แล้วเราก็ใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะครับทุกคนเนาะ นี่แล้วเราก็อัพแบบนี้ครับ เราจะเน้นให้ Estêvão นี้จบสกอร์ดีขึ้นนะ เน้นให้มันจบสกอร์ดีขึ้นหน่อยเพราะว่าตัวมันน้องมันยังไม่คมมากนะครับ อือฮึ ประมาณนี้ไปอัพตามก็ได้ ว้ายถ้าใส่ boost striker แล้วก็บวกอินซากิจะตันร้อยสามนะตัวเนี้ยเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวแต่ว่าคลิปนี้ขอปิดคลิปแค่นี้เป็นคลิปเปิดแพ็คนะเจอกันรีวิว Estêvão นะครับดาวรุ่งคนใหม่ของเชลซีครับ ขอบคุณครับคำพูดคำจาไหนไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะครับผม